5 4 3 2 1 action สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ อ่ะ กันซีนนะ กันซีนอยู่นะ
วันนี้เราไปซื้อเปียโนมาใหม่ เพราะฉะนั้นยังไง
ไปถอยมา วันนี้เราก็จะมาร้องเพลงดาวของวง Pause กันค่ะ โดยให้คุณพ่อนะคะ เล่นเปียโนให้เรานะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นซิงเกิลแรกของเปียโนไฟฟ้าตัวนี้กับคลิปนี้ เพราะฉะนั้นใครได้ฟังถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์มาก
เริ่มเลย
เริ่มกันเลย โอเค
ไป หากคืนนี้มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวง เพราะว่าคืนนี้ ฉันมีเรื่องร้อนใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้ เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝัน แต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ ว่าพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอกที หากตัวเขา มีใจให้ฉันจริง ฉันขอได้ไหมให้ทุกสิ่ง เป็นจริงเรื่อยไป ให้ต่อจากวันนี้ เขามีแต่ฉันในหัวใจ จึงอธิษฐานและขอดวงดาวให้ ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึก จิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้ เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝัน แต่ฉันเองก็ ไม่อาจแน่ใจ ว่าพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจะวอนขอดาวให้ช่วยบอก ช่วยบอกกับฉันได้รู้ให้มั่นใจ การรอคอยมันยากเกินทนไว้ได้โปรดช่วย บอกฉันและตอบหน่อยได้ไหม ว่าพรุ่งนี้เขากับฉัน นั้นจะเป็นอย่างไรเพราะฉันเพิ่งบอก รักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจ แน่ใจ พรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจะวอนขอดาวให้ช่วยบอก ที อย่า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 
เดี๋ยวจะได้ถ่ายใหม่นะ
<laughs> 10เทคนี้ยังไม่พอ
โอเค เทคเนี้ยถือว่าดีที่สุดเลย
ก็ได้
ผ่าน
<laughs> โอเคค่ะ
ถ้าไม่ผ่านก็ไม่ไหวแล้วล่ะ
ก็ คอไม่ไหวแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จนมาถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณที่สู้ชีวิตมาด้วยกัน
ขอบคุณครับ ถ้าไม่รีบปิดมันจะเกิน 5 นาทีแล้ว
โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย